เพราะมันไม่ถูกใจ ในเมื่อมันไม่ถูกใจ แสดงว่ามันมีสิ่งที่มันยึด มันมีสิ่งที่มันอยากให้ถูกใจอยู่ เอาสิ ถ้าไม่จริงอ่ะ มันเฉยไม่ได้หรอก นะ เพราะมันมีสิ่งที่มันปรารถนา อยากให้เป็นอย่างนี้ มันไม่เป็นอย่างนี้มันยังทุกข์ เขาเรียกว่าไม่ได้ดังใจ มันไม่ได้ดังใจ เหมือนท่านอยากสงบ เราปฏิบัติเนี่ยอยากสงบเนี่ยนั่งภาวนาไปเนี่ยอยากสงบ เนี่ยท่านยึดโดยไม่รู้ตัวแล้วเนี่ย พอนั่งไปปุ๊บมันไม่สงบ ท่านจะรู้สึกทุกข์มาก ท่านจะพยายามฝืนให้มันสงบ นะ ผมบอกเลยว่าท่านปฏิบัติอย่างเงี้ย ยาก เพราะท่าน ตั้งเป้าหมายผิดตั้งแต่ต้นแล้ว ยากมาก ยากที่ท่านจะสงบ เพราะท่านตั้งเป้าเป้าหมายผิด ถ้าเราตั้งเป้าหมายใหม่ล่ะ เปลี่ยนไปเป็นว่า นะ เราจะกำหนดรู้ทุกสรรพสิ่งบนลมหายใจ นี่เป้าหมายใหม่ นะสงบ เราก็จะรู้จัก ไม่สงบเราก็จะรู้จัก เราจะเรียนรู้ทุกสภาวะนี้บนลมหายใจของเรา เห็นไหมว่าการตั้งเป้าหมายอย่างนี้ เนี่ยท่านไม่ได้ตั้งความปรารถนาไปในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ท่านเปิดใจพร้อมจะเรียนรู้ทุกสรรพสิ่ง แม้แต่ความไม่สงบนั้นท่านก็จะเรียนรู้มัน และแม้แต่ความสงบท่านก็จะเรียนรู้มัน เนี่ยเป้าหมาย เราจะเรียนรู้ทุกสรรพสิ่งบนลมหายใจนั่นหมายความว่าเราจะไม่ทิ้งลมหายใจเราจะมีลมหายใจเป็นหลักเป็นฐาน เห็นไหม ทีนี้ก็กำหนดดูลมเข้าดูลมออกสิ่งใดมันจะเกิดขึ้นความคิดมันจะเกิดขึ้นก็รู้จักว่ามันคิดแล้วก็กลับมาที่ลม เมื่อเป้าหมายเราตั้งไว้อย่างนี้ความวุ่นวายไม่เกิดนะครับ ท่านจะเห็นว่าเออมันคิด แล้วก็จะกลับมาสู่ลมหายใจ เห็นไหมว่า แค่การตั้งเป้าหมาย ท่านก็สงบจากตัณหาของท่านไปได้ได้บ้างแล้ว สงบสงบไปจากความปรารถนาในใจแล้ว นะ มันง่ายที่สุดนะครับ มันง่ายมาก ท่านเรียกว่า ดำริ ดำริชอบ เนี่ย คำว่าดำริชอบ นะหนึ่งในองค์มรรค การวางใจของเราจึงจะเป็นกลาง ทีนี้พอเรามีเป้าหมายอย่างนี้ท่านจะเรียนรู้ทุกสรรพสิ่งบนลมหายใจ จะยืนเดินนั่งนอนท่านก็จะมีลมเป็นเพื่อน เป็นที่อาศัย นะ หรือเรียกว่า เป็นวิหาระ เป็นที่ที่อาศัยของจิต ตาเราเห็นเราจะเรียนรู้มันบนลมหายใจ หูเราได้ยินเราจะเรียนรู้มันบนลมหายใจ จมูกเราได้กลิ่นเราจะเรียนรู้มันบนลมหายใจ นะ ลิ้นได้ลิ้มรสเราจะเรียนรู้มันบนลมหายใจ กายเราเนี่ยได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง นุ่มเบาแข็งอ่อนอะไรก็ตามเนี่ย เราจะเรียนรู้มันบนลมหายใจ เนี่ย อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นเราจะเรียนรู้มันบนลมหายใจความพอใจความไม่พอใจเราก็จะเรียนรู้มันบนลมหายใจ นี่ เห็นไหม การเรียนรู้การฝึกดูลมอยู่บ่อยๆครั้งบ่อยๆครั้งจะนำไปสู่ความรู้ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ เห็นไหมว่าเรากำลังเรียนรู้ทั้งกายและใจ กายคือลมเนี่ยเราเรียนรู้มันอยู่เราอยู่กับลมเนี่ย เรียกว่ารู้รูป เราเห็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนั่นเรียกว่ารู้นาม เรากำลังเรียนรู้รูปและนาม ด้วยสติ ท่านเห็นทางเดินหรือยังท่านเห็นท่านเห็นแผนที่หรือยัง ท่านเห็นลายแทงที่ผมพูดหรือยัง เราไม่ได้เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ นะเรากำลังเรียนรู้ สองสิ่งนี้คือรูปและนามนี่ นะ เรียนรู้อยู่โดยโดยความ ไม่เที่ยง เรากำลังพิสูจน์คำสอนพระพุทธเจ้าที่ว่า พระพุทธองค์บอกว่าทุกสรรพสิ่งไม่เที่ยง เนี่ย เรากำลังพิสูจน์ดูสิ มีสิ่งไหนบ้างที่มันเกิดขึ้นกับเรานี่ เกิดแล้วไม่ดับ นี่เรากำลังพิสูจน์หรือเรียกว่าทำแลบ กำลังทดสอบทดลอง ในสิ่งที่พระพุทธองค์แสดงไว้ เพราะท่านเห็นอย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่มีอะไรเกิดและไม่ ไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วไม่ดับเลย สิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นมันดับหมด ท่านจะเห็น ตามพระพุทธเจ้า ท่านจะเห็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ เมื่อท่านเห็นความจริงในสิ่งที่พระพุทธองค์เห็น ท่านก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระพุทธองค์